สวัสดีครับ สวัสดีจาก เอช เอ็น เอช Gardens นะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านที่เขาถามหาสูตรดินนะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมแล้วก็เสน่ห์จันทร์ป่าด่าง แล้วก็จันแดงมิ้นด่าง จันแดงด่างนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านแล้วก็มีลูกค้าที่เขา ซื้อต้นไม้กับเราหลายท่านที่เขา อยากได้สูตรดินนะครับ วันนี้จะแนะนำสูตรดินนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมมิ้นด่างนะครับ หรือจันแดงมิ้นด่างอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้จันแดงมิ้นด่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราเปลี่ยนดินคือเปลี่ยนดินให้เจ้า บุษราคัมมิ้นด่างชมพูนะครับ คือเราจะเปลี่ยนดินให้ต้นนี้นะครับ ใบล่าสุดด่างน้อยมากนะครับ แต่ก่อนนั้นใบมันฮาร์ปแต่มันไม่กะมัน อมไปนะครับ จะเป็นมิ้นด่างนะครับมันชอบอมสีนะครับ เป็นไม้ยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนดินนะครับ วันนี้ นะครับ เจ้านี้นะครับ จะได้ให้มันออกสีสวยๆนะครับ นะครับเหมือนเช่นต้นนี้เห็นไหมครับ เมื่อก่อนใบมันแบบ ไม่สมบูรณ์ก็มีนะครับหลังๆนะครับหลังจากเปลี่ยนดินนะครับ หลังจากเปลี่ยนดินแล้ว <coughs> ใบแรกมาคือตัวนี้ครับ ทีนี้มาใบนี้ครับ แล้วก็มาใบนี้ แล้วก็ใบล่าสุด เดี๋ยวมันโตกว่านี้อีกนะครับ ใบล่าสุดนะครับ เราจะแนะนำสูตรดินนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนดินให้ต้นไม้เรา เราต้องดูสภาพต้นไม้เราก่อนนะครับ คือเช่นต้นนี้มันด่างเยอะอยู่แล้วครับ เราต้องใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับ กับต้นนี้นะ สม สมมติถ้าเราจะเปลี่ยนดินให้ต้นนี้ มันต้องมีสูตร สำหรับของต้นนี้นะครับ ไม่ใช่เราสูตรเดียวเราใช้ได้ทุกต้นนะครับ ถ้าเราอยากให้ต้นไม้เราสวยเราก็เติบโตสวยนะครับ <coughs> เราต้อง รู้จักคือเราจะปรับดินสำหรับต้นนี้ยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะบอกแนะนำวิธีให้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ <coughs> ต้นไม้เราจะแบบสมบูรณ์มากเลยนะครับ ดูจากนี่นะครับ ดูจากสภาพต้นนะครับ เห็นไหมครับ ใบล่างๆไม่สวย เหี่ยวนู่นนี่ นะครับ ด่างทุกใบนะ แต่มันไม่ค่อยสวย ล่างๆสวย แค่ด่างตรงหูตรง ข้างข้างนึงแบบนี้นะครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนดินปุ๊บ โอ้โห สีมันจะขึ้นเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เราจะปรับดินยังไงก็ตามที่ดินเรานะครับ แล้วก็ตามที่ แวดล้อมด้วยนะครับ ทางสวนเรานี่เราเลี่ยงแดดนะครับต้นไม้เราไม่ได้เลี่ยงอีเว็บนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เที่ยงแล้วยังมีแดดอยู่นะครับ แบบไม่มีกองเลยนะครับ คือแดดลงมาตรงๆเลยนะครับ ถ้ารากต้นไม้แข็งแรงสูตรดินดี ต้นไม้มันก็ต้องสมบูรณ์อยู่ในแดดนะครับ คือมันคนเราต้องการแดดต้นไม้ก็ต้องการแดดเหมือนกันครับ ถ้าเลี่ยงไฟเลี่ยงไฟก็เลี่ยงอยู่ครับแต่ว่าถ้าต้นไม้เล็ก เราก็จะเลี่ยงในไฟนะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่แล้วต้อง ต้องการแดดด้วยนะครับมันจะได้สวยนะครับ ไปคนละทางกันแล้วนะครับ <laughs> เราจะคุยต่อเรื่องดินนะครับ แล้วเราไปกันเลยนะครับไปทำดินกันเลยนะครับ เราจะทำดินให้สำหรับต้นนี้นะครับมันเห็นไหมครับมันต้นนี้นะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัม ด่างเหลืองชมพูนะครับเหลืองนะครับด่างเหลืองพีชนะครับ แต่ไม่ยอดนะครับอายุเยอะนะครับต้นนี้แต่ว่ายกยอด ช่วงที่ยกยอดมันด่างเยอะ นะครับ ทีนี้เราก็ปรับดินมันเริ่มเริ่มเข้าที่แล้วนะครับทีนี้มาเผือกเราก็มาเขียวเยอะค่ะนี่เดี๋ยวใบต่อไปมันต้องสวยมันต้องสเตียนะครับ นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเดียนเปลี่ยนดินไปประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ใบอันนี้ตอนนั้นยังเป็นหลอดอยู่นะครับ เปลี่ยนดินไปมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับใบเขียวมาแล้วนะครับคือด่างน้อยนะครับด่างตรงหูก็ดีแล้วนะครับสัญญาณดีแล้วครับแต่ถ้าแบบนี้ เผือกเผือกมาเรื่อยๆสัญญาณไม่ดีนะครับ อันนี้แสดงว่า มันเข้ากับดินเราแล้วครับ นะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนให้เจ้าบุษราคัมมิ้นด่างชมพูนะครับต้นนี้นะครับ ลวงหน้าเราจะอัปเดตให้ด้วยนะครับเวลาออกมาสัก สองสาม ใบนะครับ คือ อุปกรณ์ที่เราใช้คือ ง่ายๆนะครับ อันแรกคือมะพร้าวสับนะครับ หนึ่งส่วนนะครับมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ เศษถ่านนะครับ เศษถ่านที่เราใช้ในครัวนะครับเศษเศษถ่านเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งส่วนนะครับคือมะพร้าวสับหนึ่งส่วนเศษถ่านก็เท่ากันนะครับหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟนะครับอันนี้ หินภูเขาไฟ อันนี้เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์ หนึ่งนะครับอันนี้ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณ สามในหนึ่งส่วนนะครับ สามในหนึ่งส่วนนะครับหินภูเขาไฟ เราใช้สามในหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็คราวนี้ต่อไปมาเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เราก็ ใช้เบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ใช้ หนึ่งส่วนเต็มนะครับ แล้วก็ ต่อจากเพอร์ไลท์เราก็จะมาใช้ คือใบก้ามปูเรานะครับ ใบก้ามปูหมักนะครับ ถ้าไม่มีใบก้ามปูหมักใบก้ามปูแห้งก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้ หนึ่งในสี่ส่วนนะครับ คือถ้าอันนี้สี่ส่วนอันนี้เราใช้หนึ่งส่วนนะครับ คือใช้น้อยมากนะครับคือต้นที่เราจะเปลี่ยนดินให้เขาเขาเขียวเยอะอยู่แล้วนะครับคือแล้วก็กลืนสีด้วยนะครับ ทีนี้เราต้อง ใช้น้อยลงนะครับใบก้ามปูนะครับ <coughs> สมมุติที่มะพร้าวซับสี่ส่วน อันนี้เราต้องใช้ประมาณสักหนึ่งส่วนนะครับ หรือลดกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่เกินกว่าหนึ่งส่วน ไม่ได้นะครับ ใบก้ามปูนะครับ คือครึ่งตัวครึ่งนะครับครึ่งตัวครึ่งกว่ามะพร้าวซับนะครับใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ เอา มะขามดิบนะครับมะขามใบมะขามนะครับ ใบมะขามดิบๆเลยนะครับ เฉพาะเอาใบนะครับ ไม่ต้องเอาก้านนะครับเฉพาะเอาใบนะเอาใบดิบๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็อบเชยครับ ที่เราใช้ในครัวนะครับ อบเชยนะครับอันนี้คืออบเชยนะครับ อันนี้เราก็เอาแบบขนาดนี้ประมาณสักสองตัวนะครับแบบนี้ เราก็สับเลยนะครับไม่ต้องบดละเอียดนะ เราก็สับให้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ สำคัญมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ อบเชยนะครับ มันเป็นแอนตี้ออกซิไดต์นะครับ มันจะ ช่วย ติดเชื้อด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับสีสันด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับรากด้วยนะครับมันช่วยช่วยหลายอย่างนะครับอบเชยนะครับ คือเราซับขนาดนี้แล้วนะครับไม่ต้องบดละเอียดนะครับ อันนี้แค่ให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับอันนี้ คือเราต้องเอาแบบนี้ขนาดนี้สักสองอันนะครับ แล้วก็กระถางที่เราจะปลูกนะครับ กระถางที่เราจะปลูกอันนี้ สิบสิบห้าสิบสิบห้าสิบห้านิ้วนะครับ กระถางใหญ่เลยนะครับ กระถางใหญ่เลยนะครับผมจะปลูกในกระถางใหญ่เลยใหญ่เลยนะครับคือรากมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ คือปลูกให้จบเลยครับลืมหนึ่งปีไปเลยครับทีนี้ นะครับ แล้วก็ก้นกระถางเราจะลง ลองไว้เศษถ่านนะครับ เศษถ่านเท่านั้นนะครับ ที่ก้นกระถางนะครับถ้าอยากให้ต้นไม้สวยงามนะครับ โอเคนะครับลุยนะครับเราจะผสม เครื่องปลูกเราก่อนเลยนะครับ เราอบเชยกับมะขามเราออกก่อนนะครับอันนี้ผสมที่หลังก็ได้นะครับ เราผสม อย่างอื่นพวกนี้ก่อนเลยนะครับ ผสมก่อนนะครับ ฉีดน้ำสักหน่อยก็ได้นะครับ จะได้แบบ ง่ายหน่อยนะครับ ฉีดนิดนึงนะครับ ผสมประมาณสักห้านาทีนะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับผสมให้เข้ากันนะครับ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ มะพร้าวซับ กับเศษถ่านนะครับ ผสมให้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เราดูมันเข้าๆกันแล้ว เราก็จะเอา ใบมะขามดิบนะครับที่เราเก็บไว้นะครับเฉพาะใบนะครับไม่เอาก้านนะ ครับ เราก็ผสมเข้าไป แล้วก็อบเชยครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ สูตรดิน วี ไอ พี เรานะครับ สำหรับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ่งดังนะครับ ขอติดตามช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ด้วยนะครับ ผลงานของ สูตรดินของเรากับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมมิ่งด่างชมพูนะครับ เดี๋ยวจะให้อัปเดตให้นะครับล่วงหน้านะครับขอติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับ โอเคเข้ากันแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้เราจะเอาดินเก่าออกก่อนนะครับ ออกให้ลอนหมดเลยนะครับผม เวลาเปลี่ยนดินเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับไม่กลัวชะงักไม่ได้อบด้วยนะครับทีนี้เปลี่ยนดินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับดูเต็มคลิปนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับเวลาปลูกแล้วต้องทำยังไงต่อโดยที่ เราไม่ต้องอบคือเราไม่ได้ตัดสดนะครับเราก็ไม่ได้แยกสดนะครับ คือเราเปลี่ยนดินนะครับ ทีนี้เราจะต้องเอาดินเก่าออกหมดเลยนะครับ ออกดินเก่าก่อนนะครับ โอเคเอาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้ดูแล้วมันเป็นไม้ยอดนะครับ โอ้ อันนี้คือสูตรดินคือเวลาเราชำยอดนะครับ ยอดใหม่นะครับ ดูรากนะครับ เราก็จะพอแบบเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกเลยนะครับ ดินเก่านะครับ ดินเก่าเราก็ลวนสวนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ชำเราก็ต้องใช้สูตรชำนะครับ เราก็แบบสะบัดออกเลยนะครับ ดินประมาณออกขนาดนี้ก็พอนะครับ ที่มันติดกับรากแบบนี้ ไม่ต้องดึงออกนะครับ แค่สะบัดสะบัดสะบัด นะครับ นะครับ ไม้ยอดนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเอาใบอันนี้ออกเลยก็ได้นะครับ ดินเก่าเราก็เก็บไว้ปลูกอย่างอื่นได้นะครับ นี่ขอบใบออกเลยดีกว่านะครับ เก็บไว้เฉพาะใบที่ ยังมีใบอยู่นะครับ อันนี้ เราเวลา เปลี่ยนดินแบบนี้ขนาดนี้เราจะออกทิ้งเลยนะครับ ไม่มีความหมายนะครับ ปิดตาไว้มีความหมายคือปิดตาไว้นะครับเปิดตาแล้วตามันจะงอกเร็วด้วยนะครับ ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวชะงักอะไรแล้วนะครับ ทิ้งใบนี้ก็ทิ้ง นะครับ ด่างหมดนะครับข้างหลังก็ด่างหมดแต่ว่ามัน เราโยกยอดใบนะครับมันเลยเป็นแบบนี้นะ ทีนี้รากมันแข็งแรงแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนดินให้เขานะครับ จะได้สีสันออกมานะครับ จะได้สวยนะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับตาล่างก็มีนะครับตอนที่โยกยอดปล่อยไว้นะครับ หลายตาเหมือนกันนะครับ นะครับขนาดนี้แล้วนะครับ มาหากระถางแล้วนะครับ เราเอาดินใส่ก่อนเลยนะครับ คลิปอาจจะยาวไปหน่อย อยากให้ดูรายละเอียดนะครับ เราลงดินก่อนนะครับประมาณขนาดนี้นะครับ ตามขนาดต้นนะครับ ประมาณขนาดนี้ก็พอนะครับ เรา เช็คดูนะวัดดูนะครับต้นเราต้องสูงๆนะครับ คือมันมีโคนอยู่แล้วนะครับต้นนี้ มีชิ้นตาอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับเราต้องเอาสูงๆหน่อยนะครับ อย่าไปลึกมากนะเวลาเราถ้าเราจะปลูกลึกมากก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ใบมันเล็กลงแล้วก็รากมันจะไม่ได้อากาศนะครับ มันเกี่ยวกับ เจริญเติบโตมันจะช้าไปเลยนะครับถ้าเราจะปลูกลึกมากนะครับ ปลูกประมาณ ที่เหมาะสมนะครับ กับกระถางนะครับ ประมาณขนาดนี้นะครับ เราก็จะจับไว้จับต้นแล้วก็เติมดินเรื่อยๆนะครับ คือเราต้องปลูกประมาณสักหนึ่งข้าง ประมาณสักข้างๆกระถางนะครับ อย่าไปปลูกในกลางนะครับ ปลูกประมาณข้างนี้ มันจะได้ไปแบบนี้นะครับ คือมันชอบไปเอียง มันจะโตเร็วนะครับ แล้วก็รากมันจะยึดกระถางนะครับ ถ้าเราปลูกแบบ ข้างๆกระถางนะครับ นี่หลังจากเราปลูก แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เขียวๆนี่นะครับ เดี๋ยวสองสามวันมันจะไม่เห็นเลยครับ โอเคนะครับ คือเราจะปลูก ข้างๆนะครับ ไปฝั่งนู้นเยอะกว่านะครับ มันจะได้มาแบบนี้ มันจะได้มาโตมาแบบนี้นะครับ รากจะได้ยึดยึดยึดมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ โอ้ เป็นปีกว่าเลยนะครับ กระถางสิบห้านี้มันจะอยู่ได้เป็นปีกว่านะครับ นะครับ แล้วก็ไม่กลัวด้วยหลอดใหม่มามันจะไปเรื่อยๆหลอดใหม่ก็จะโตเรื่อยๆนะครับ คือไม่กลัวมันจะหยุดหลอดใหม่ไม่หยุดนะครับรากมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยนะครับคราวนี้ รดน้ำให้เต็มที่นะครับให้ชุ่มชื่นไปเลยนะครับ คือเวลาเราเปลี่ยนดินปุ๊บเราต้องรดน้ำ ประมาณสักสิบนาทีนะครับ แล้วก็ดูน้ำมันจะไม่ขังนะครับอยู่ในกระถางน้ำมันจะออก ก้นกระถางหมดเลยนะครับ คือไม่ได้เปิดน้ำแรงแต่ว่า น้ำมันจะไม่ขังนะครับ คือเราลดน้ำแบบนี้ประมาณสัก เวลาเราดูเริ่มออกจากเห็นไหมครับ ก้นกระถางน้ำออกแล้วครับ น้ำก้นกระถางต้องใสนะครับ ถึงจะเราหยุดรดน้ำนะครับ รดเรื่อยๆนะครับ รดทั่วไปนะครับ รดไปประมาณได้ ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันเริ่มใสแล้วนะครับ ต้องใสเลยครับน้ำมันต้องใส ก้นกระถางนะครับ นี่เราลดนะครับ ลดได้เยอะเท่าไหร่ก็ลดครับ น้ำไม่ขังนะครับ ในวัสดุปลูกเราน้ำมันจะไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันจะออกจากก้นกระถางหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ เราจะลดทั่วนะครับแบบนี้นะครับอ้อมๆเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ลดเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมอยู่ในกระถางต้นไม้อันนี้มันไม่ได้เป็นไรนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมะพร้าวเรามะพร้าวสับเราใช้มะพร้าวสับแห้งนะครับ มะพร้าวสับ เวลาเราซื้อมาแล้ว ครับเราก็จะแช่ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อคือเมทาเด็กซิลนะครับ แช่สองคืนนะครับทีนี้เราก็เอาไปตากแห้งนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ อย่างอื่น เราไม่ต้องฆ่าเชื้อนะครับอย่างอื่น มีแต่หินภูเขาไฟครับสเปอร์ไลท์ครับ กับไอ เศษถ่านนะครับ อันนั้นไม่ต้องฆ่าเชื้อนะครับอันนั้นผสมแบบนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะลดอะไรนะครับ ดูต่อนะครับ ก่อนที่จะบอกลดอะไรต่อ จะ แนะนำให้ก่อนนะครับ เราต้องจัดที่วางก่อนนะครับต้นไม้เรานะครับ คือ ผมจะ เก็บในร่มๆนะครับที่ไม่มีแดดนะครับ ชมชื่นเย็นๆหน่อยก็ดีนะครับ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ เราก็เก็บไว้แล้วก็ ก่อนที่จะลด เราต้อง มีก้นกระถางด้วยนะครับ คือ เราจะแช่กระถางประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเด้งๆเลยนะครับไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับ นะครับ โอเคนะครับไปดูต่อนะครับเราจะไปลดอะไรต่อนะครับ อันแรกคือไทโคเดอร์มานะครับ เราก็จะเอาสัก ประมาณขนาดนี้ก็พอนะครับไทโคเดอร์มานะครับบุริยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะแต่ว่าเป็น ไทโคเดอร์มานะครับ ชื่อตามตามตาม ไอช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับ สักประมาณขนาดนี้ แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ แต่ตัวไหนก็ได้นะครับน้ำยาเร่งรากด้วยนะครับ ไม่ได้โฆษณาบริษัทน้ำยาอะไรนะครับ แต่วันที่ใช้บอกนะประมาณขนาดนี้นะครับ พอนะครับ โรดน้ำ ไส้บัวก็ได้นะครับถ้าไส้บัว ประมาณ ใช้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แต่ว่าบัวมันน้ำมันจะกระจายออกเยอะนะครับ เลยผมก็ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ฟองอันนี้ลงก่อนนะครับ ใส่มือเข้าไป โอเค ประมาณนี้นะครับ เราลดหมดเลยนะครับถึงฟอร์มถึงอะไรนะ แต่ไม่ต้องลด ตรงใบนะครับลดเฉพาะในดินก็พอนะครับ ลดอ้อมทั่วที่ไปเลยครับ รดเสร็จแล้ว ทีนี้เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ประมาณสัก สี่วันนะครับ ไม่รดนะครับ แค่ฉีดนะครับ แค่แบบ พ่นน้ำนะครับ แค่พ่น ทางใบก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องรดนะครับ ในกระถาง คือน้ำมันลงไป อยู่ก้นกระถางอยู่แล้วนะครับ คือหมักไว้แบบนี้ประมาณสัก ห้าวันนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มเอาไป ไล่แดดนิดๆวันละ สักสิบนาทีก่อนนะครับ เริ่มสิบนาทียี่สิบนาทีทีนี้เราก็เริ่ม ไล่แดดวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้ว มันจะออกมาด่างแบบไหนครับ หรือจะออกมาเขียวหรือยังไงนะ ติดตาม ดูนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าอยาก ให้ไทย อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลืมบอกขอติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ